สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องจะมาเล่นเกม MiniWorld นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ
ดัมเบลคิด
ไปตรง puzzle แล้ววันนี้เราจะเล่นแบบนี้นะครับ แบบแบบเอาชีวิตรอด จาก สัตว์ประหลาดต่างๆ คือไซเรนเฮดไง โอเค ตอนนี้เรากำลังสร้างนะครับ เราตก วันนี้เรา ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ เหมือนหิมะเลย สร้างไปต่อ ประตูมันเล็กเกินเราไปไม่ได้ สร้าง สร้างกระจก นี่คือบ้านใต้ดินเรา มันจะมีการ์ตูนแคทออกมาตอนที่เราสร้างบ้านยังไม่เสร็จ หรือว่าตอนเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ขุด ประตูหน้าบ้านเป็นกระจก สร้างหลังคา ไม่ต้องเอาหลังคาก็ได้เอาแต่เอาแต่สีขาวๆคือปูน เอา เนี่ย เพลงจบแล้วเร็ว โอเคเรามีอะไรบ้าง เรามีบันได เราจะลงเพื่อ โอเคปิดกระจกนี้ ถ้าเพื่อนๆเล่นเล่นเกมนี้ระวังตกด้วยนะฮะถ้าสร้างบ้าน ตกกันต้องไป ต้องไปทำใหม่เลยนะ ตกไปเราต้องตกไปสูงๆเราตายแล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่ นี่ขุด ให้มันได้ ขุด เราต้องเอาเศษดิน นี่มาแล้วการ์ตูนแคท นี่มาแล้ว มาแล้วเต็มเลย ก็น่ากลัวอยู่นะเขาทำดีอยู่นะ โอเค เอาไปสร้างต่อ ทีนี้เรา เราเอาบันไดมาเสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องทำอันนี้ เอานี้มาใส่นี้ ปีนขึ้นไป แล้วก็ เอานิ้วมาไว้ตรงนี้ เอาสิ ไม่ได้แสดงว่าใช้เป็นประตูได้อย่างเดียว โอเคตรงนี้จะเป็นห้องนอน เก็บ เก็บไม่ได้เลย น่ากลัวจริงๆนะ โอเคเราสามารถเอาที่นอนมาวางไว้ตรงนี้ แล้วบล็อกนี้จะทำยังไงสองบล็อกนี้ วางที่นอน วางที่นอน ต้องเก็บก่อนใช่ไหม ที่นอนที่นอนเราเราใส่ไม่ได้นะ แล้วเราจะใส่ไงอ่ะ กว้างอย่างนี้ใช่ไหม โอเคทีนี้ใส่เตียง เขาบอกว่ามีให้ใส่อยู่นะแต่มาใส่ยังไง ใส่ได้ตั้งสองเตียง แล้วมันติดอันนี้ โอเคนี้ ปีนขึ้นไป ทางกระจกก่อนอย่างแรก โอเค เราตาย ตายแล้ว โอ้ นี่ดีจัง อยู่ดีๆก็หมุนหมุนเพื่อเอ๊ะบินมันเอ๊ะเอ๊ะ เราตกไปไหม เรามีเก้าอี้แบบสองอัน เอาแบบนี้ เคี้ยวไม่ได้ ถ้าตายอีกครั้งเราก็จะไปตรงนู้น เขียวออกมามาไต่ เย่ ชนะแล้วแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากโหลดได้สามารถโหลดได้ I iOS และก็ Android นะคะวันนี้พอพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆวันนี้เราเล่นมา ถึงจุดจุดชนะแล้วนะคะคลิปหน้าเราจะ stream เกมอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ๋อสวัสดีค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องดัมเบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย